สวัสดีค่ะ พบกับ channel Fonka พากินอีกแล้วนะคะ channel นี้มีแต่ของอร่อยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูห่อหมกกุ้งแม่น้ำกันค่ะ แต่ว่าห่อหมกวันนี้นะคะ เราจะไม่ได้นึ่งด้วยกระทงใบตองหรือว่าใช้ถ้วยนึ่งนะคะ เราจะใช้เปลือกของกุ้งแม่น้ำเป็นภาชนะในการนึ่งห่อหมกเลยค่ะ เปลือกของกุ้งแม่น้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งกันในตัวกุ้งแบบนี้เลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือกุ้งแม่น้ำค่ะ เราใช้กุ้งขนาด สิบ ตัวโลนะคะ เราเตรียมไว้ทั้งหมด หก ตัวค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนที่ใช้เปลือกกับส่วนที่ใช้เนื้อค่ะ ต่อไปก็คือไข่ไก่ค่ะ กะทิ น้ำพริกแกงแดง ใบโหระพา พริกแดงจินดา ใบมะกรูด สำหรับตกแต่งนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่เป็นกะทิสำหรับราดค่ะ ก็จะมีกะทิสดและแป้งมันค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนำใบโหระพานะคะ ล้างให้สะอาด หลังจากนั้นก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบโหระพาไปในตัวกุ้งที่เราจะนึ่งด้วยค่ะ จากนั้นก็ซอยใบมะกรูดค่ะ เด็ดใบมะกรูดออกจากก้านแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำใบมะกรูดไปซอยนะคะ ม้วนม้วนม้วนก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ในคลิปนี้เราอาจจะซอยชิ้นไม่เล็กเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็พยายามซอยใบมะกรูดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้ค่ะ อันที่เป็นอันใหญ่ๆเราก็เลือกทิ้งไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพริกนะคะ หั่นหัวออกนะคะ แล้วก็ตัดด้านท้ายออกค่ะ จากนั้นเราก็จะผ่าตรงกลางพริกแบบนี้นะคะ เอาเม็ดพริกออกค่ะเพื่อนๆ เอาเม็ดพริกออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะหั่นพริกให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใช้สำหรับโรยตกแต่งหน้าห่อหมกของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ทุกอย่างที่เราหั่นเตรียมไว้เราพักไว้ก่อนค่ะ ใบโหระพา พริกซอยและใบมะกรูดซอยค่ะ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ กุ้งนะคะเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ เลือกขนาดที่กำลังสวยนะคะ สามตัวแรกเนี่ยเราจะใช้สำหรับเป็นภาชนะในการนึ่งห่อหมกค่ะ ส่วนอีกสามตัวที่เหลือเนี่ยเราจะใช้ในส่วนที่เนื้อและมันกุ้งนะคะ มาผสมในเนื้อห่อหมกค่ะ เริ่มต้นจากเราก็ผ่ากุ้งนะคะ ใช้กรรไกรตัดเปลือกกุ้งออกค่ะ แล้วเราก็แกะเอาเนื้อกุ้งออกมานะคะ ใช้มีดช่วยนะคะ ในการที่จะเลาะเนื้อกุ้งออกมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อย่าให้เปลือกกุ้งขาดค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆแกะมันออกมานะคะ เราจะทำให้ครบกับกุ้งที่เราเตรียมไว้ทุกตัวเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงออกมาเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เนื้อกุ้งทั้งหมดหกตัว แล้วก็มันกุ้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเนื้อกุ้งที่ได้ไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบนี้นะคะ แยกส่วนเนื้อแล้วก็ส่วนมันกุ้งออกจากกันค่ะ ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นำน้ำพริกแกงนะคะ มาผสมกับกะทิค่ะ ค่อยๆผสมนะคะ เราใช้น้ำพริกแกงทั้งหมดกับกะทิแค่ครึ่งเดียวก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะผสมน้ำพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่อยๆคนไปแบบนี้นะคะ วันนี้ที่เราทำเราทำเป็นปริมาณน้อยนะคะ เราก็จะไม่ได้ปรุงรสเลยค่ะ เพราะว่าน้ำพริกแกงที่เราซื้อมาเนี่ยจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ปรุงน้ำปลาหรือว่าใส่อะไรเพิ่มเลยค่ะ เราใช้รสชาติของน้ำพริกแกงอย่างเดียวเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ เราใช้ไข่ไก่แค่ครึ่งใบนะคะ ตักไข่ไก่ใส่ลงไปแค่ครึ่งใบค่ะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ เราใช้ไข่ไก่แค่ครึ่งใบเพราะว่าถ้าใส่มากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เนื้อห่อหมกเนี่ยไม่เหนียวนะคะ ไม่ ไม่ ไม่เข้มข้นค่ะ เราก็เลยใช้แค่ครึ่งใบค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เนื้อกุ้งลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ กวนเนื้อกุ้งให้เข้ากับพริกแกงค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ คนไปสักระยะหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นการกวนเนื้อห่อหมกค่ะ ในระหว่างที่เรากวนก็ค่อยๆเติมกะทินะคะ ไปจนหมดตามที่เราเตรียมไว้ค่ะ พอกวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็จะเติมมันกุ้งลงไปค่ะ หลังจากที่เราเติมมันกุ้งลงไปนะคะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลานานมากนะคะ แค่คนเหมือนให้ เอ่อ เครื่องแกงที่เรากวนไว้เข้ากับเนื้อมันกุ้งก็พอค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อให้มันกุ้งเนี่ยยังเป็นชิ้นๆอยู่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นำเปลือกกุ้งที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เปลือกกุ้งนี้เราจะตัดในส่วนที่เป็นหนวดกุ้งออก ขากุ้ง แล้วก็ตัดออกนะคะ แต่ในส่วนที่เป็นก้ามกุ้งเรายังเอาไว้อยู่ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเอาใบโหระพานะคะ มาใส่ลงไปในเปลือกกุ้งค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ กะให้ปริมาณพอดีนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปค่ะ เพราะว่ากุ้งมันตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เหลือพื้นที่ในการใส่เนื้อห่อหมกลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใบโหระพาก็สามารถเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นได้นะคะ ตามที่ชอบเลยค่ะ พอใส่ใบโหระพาลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักเนื้อห่อหมกที่เรากวนไว้ใส่ลงไปในตัวกุ้งแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเปลือกกุ้งเนี่ยมันสามารถอ้าขยายได้อีกค่ะ ใส่ลงไปให้แน่นๆตัวกุ้งเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเวลานึ่งออกมาเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นรูปสวยนะคะ ถ้าเราใส่น้อยเกินไปมันจะไม่สวยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยค่ะ ทำให้หมดทั้งสามตัวตามที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวอวบๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมนึ่งกันได้เลยนะคะ วันนี้ที่เรานึ่งนะคะ เรานึ่งโดยใช้ไฟปานกลางค่ะ ใช้ระยะเวลานึ่งประมาณ สามสิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ ระหว่างที่เรารอเราไปเตรียมทำกะทิสำหรับราดหน้ากันเลยค่ะ กะทินะคะ นำมาผสมกับแป้งมันค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องนำกะทิตั้งไฟนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนให้แป้งมันละลายก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ พยายามคนให้แป้งมันละลายก่อนค่ะ พอละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยนำขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็พยายามคนอยู่ตลอดเวลาค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองดูว่ากะทิเนี่ยมันจะเริ่มข้นขึ้นค่ะ ก็เป็นว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราจะพักกะทิไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ กุ้งของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาได้หน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเตรียมตกแต่งใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห่อหมกกุ้งแม่น้ำของเราในวันนี้ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ห่อหมกกุ้งแม่น้ำของเรา เนื้อกุ้ง มันกุ้งผสมกับเครื่องแกงที่เข้มข้นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ